อ๋อ อวสานรายการผีกับอาจารย์วีระ อันเนี้ยเหรอ ใช่ป่ะมันคืออันนี้เหรอ ไอ้นี่ผมเคยเห็นมันเก่าแล้วเออดูดิดูดิ
คุณพรสายสามคุณพรครับมาเลยครับ คุณพรครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
เชิญค่ะ
ค่ะเออมีเรื่องจะเล่าให้อาจารย์ฟังคือตัดสินใจไม่ได้ว่าคืออะไร
เสียงแม่งยังกับแบบในการ์ตูนช่องเก้าอ่ะ เสียงแม่งเหมือนแบบ โนบิตะหรือซูนิโอสักตัวหนึ่งอะ The fuck
อะนะคะคือว่าดิฉันไปเช่าบ้านหลังหนึ่งนะอาจารย์แล้วทีนี้ ก็จ้างเจ๊คนหนึ่งอะช่วยขนของขนของเข้าไปอันนี้กลางคืนนอนนะอาจารย์ตีสองได้ แล้วก็ปิดประตูแล้วนะแต่ประตูเนี่ยสว่างโล่เหมือนไฟไฟไอ้นี่เลยลีออนเลยค่ะแล้วมันก็เป็นโครงร่างโครงอันนั้นใหญ่มากสูงใหญ่เหมือนผู้ชายนะคะแล้ว เขาก็ก้มมามองเราเราจะรู้
เดี๋ยวอะไรอะไรพูดถึงอะไรผมไม่เข้าใจ
อันนี้พูดถึงที่ที่เราเห็นที่ที่บ้านเช่า
เดี๋ยว ไปเช่าบ้าน
ไปเช่าบ้านอาจารย์
แล้วเช่าเสร็จแล้วยังไงแล้วยังไงไม่เข้าใจ
เช่าแล้วก็ขนของจ้างจ้างเจ๊คนหนึ่งขนของแล้วก็ให้เจ๊เนี่ยนอนเป็นเพื่อนคือกลัวนะคะ
อ่าขนของเข้าไปอ่า ไปไปเช่าบ้านแล้วไปบ้านทั้งหลังหรือห้องเดียว
เป็นบ้านทั้งหลัง
แล้วก็ไปไปเช่าบ้านแล้วก็
บ้านบ้านไม้แดง
บ้านไม้แล้วมีคนมาเอ่อไปชุบแล้วก็เขามีคนขนของแล้วก็ไปนอนด้วยคืนแรกว่างั้นเถอะ
คืนแรกเลยอาจารย์
บ้านอยู่แถวไหน
อยู่แถวเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
ไอ้ถนนเพชรบุรีเออแล้วคราวนี้บ้านบ้านเช่าที่ว่าเนี่ยพอนอนคืนแรกแล้วยังไงคุณ
ค่ะ คืนแรกเลยอาจารย์สว่างโล่ง
อะไรสว่างโล่งเดี๋ยว
แล้วปิดประตูแล้ว
ไม่เดี๋ยวอะไร
มัน คือมันไม่มีที่ปาที่ไปอ่ะอยู่ๆแบบไปเช่าบ้านแล้วก็สมัครสว่างโล่เป็นผมผมก็สงสัยเชี่ยอะไรสว่างโล่วะน้อง
สว่างโล่งครับ
ประตูมันมันสว่างอาจารย์
เดี๋ยวประตูมันจะสว่างได้ไงไม่เข้าใจ
ก็นี่ไง
เดี๋ยวมาว่าปิดประตู
เราเห็นอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนะครับปิดประตู ปิดไฟแล้วไม่ปิดไฟปิดประตูนอน
ปิดแล้ว นอนแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วตรงประตูสว่างโล่งนี่ที่คุณเห็นหรือข้างหลังประตู
ประตูทั้งบานน่ะมันหายไปเลยมันเป็นแสงสว่าง
ประ ประตูทั้งบานมันหายไปประตูทั้งบานมันหายไปตอนกี่โมง
ประมาณตีสอง
ประมาณตีสองตอนนั้นนอนอยู่กับใคร
นอนคนเดียวเพราะมันเป็นเตียงเดี่ยวแล้วให้เจ๊นี่นอนข้างล่างกับ
เจ๊เขานอนข้างล่างนะห้องนั้นมันกว้างขวางขนาดไหน
ห้องประมาณสามคูณสองเมตร
สามคูณสองเมตรมีหน้าต่างไหม
มีหน้าต่าง
โอ้โหถามรัว ถามรัวแล้วน้องก็ตอบรัวด้วยนะตอบแบบโคตรสู้อะโคตรเด้งสู้
หน้าต่างเปิดไว้เปล่า
หน้าต่างเปิดค่ะ
หน้าต่างเปิดแล้วประตูประตูนั้นเป็นประตูไม้
ประตูไม้บ้านไม้ค่ะ
ประตูไม้บ้านไม้แล้วก่อนนั้นเราลงกลอนไว้
ลงกร
ลงกลอนไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ที่บ้านนั้นมีมุ้งลวดไหม
มีมุ้งลวด
มีมุ้งลวดลงกลอนไว้แล้วแล้วไอ้ห้องที่มันอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นบนค่ะ
ชั้นบนแล้วข้างบนมีกี่ห้อง
มีห้องเดียวที่นอนเนี่ยค่ะ
แล้วห้องอื่นมีกี่ห้องห้องข้างบนข้างบนเนี่ยมันมีพอขึ้นจากบันไดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันมีกี่
เป็นห้องเดียวค่ะ
มีห้องเดียวห้องน้ำอยู่ในตัวหรือห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างค่ะ
เขาข้างบนนี่ลอย
ผมชอบตรงแบบว่า ตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บไม่ต้องคิดอะ <laughs> คือโคตรเด้งอะโคตรเด้งสู้อะถามปุ๊บตอบปั๊บไม่ต้องคิดเลย
อยเลยมีห้องนอนห้องเดียว
ค่ะแล้วก็เป็นที่โล่งๆ
เป็นที่โล่งๆโล่งๆอะไรฮะ
ค่ะ โล่งๆก็หมายถึงว่ามันก็เป็นเป็นผนัง
ไม่ใช่พอขึ้นจากบันไดขึ้นไปจากชั้นล่างแล้วเนี่ยแล้วยังไงเปิดประตูเข้าไปก็เป็นห้องแค่นั้นน่ะเหรอ
ค่ะ
แล้วไม่มีนอกไม่
ไปก็เป็นห้อง
ไม่มีนอกกระชานเลย
ไม่มีค่ะ
แล้วแล้วตรงชานพักตรงก่อนหน้าเข้าถึงห้องมันจะขึ้นจากบันไดเข้าห้องได้เลยเหรอ
ก็เป็นที่โล่งๆไงฮะหมายถึงวางโต๊ะรับแขกอะไรได้
อ่ะตรงห้องข้างนอกมันโล่งขนาดไหน
ค่ะหน่อยนึง
หน่อยนึงก็ประมาณไหนโล่งขนาดไหน ข้างนอกอ่ะนอกห้องข้างบนอ่ะนอกห้องนอนข้างบนอ่ะมันเป็นที่โล่งขนาดไหนจากบันไดเนี่ยจากบันไดเข้าไปเนี่ยซ้ายมือตรง
เมตรค่ะ
ไม่จากบันไดเนี่ยซ้ายมือขวามือหรือว่าตรงหน้าเป็นห้องนอน
ขึ้นบันไดไปห้องอยู่ซ้ายมือ
ห้องอยู่ซ้ายมือห่างจากบันไดที่เราขึ้นขั้นขั้นสุดท้ายกี่เมตร
ประมาณเมตรเมตรเศษ
เมตรเสร็จแล้วตรงหน้าจากบันไดไปเนี่ยที่ไม่ใช่ห้องเป็นอะไร
หน้าจากบันได
อ่ะเวลาคุณขึ้นไปบันไดคุณบอกเลี้ยวซ้ายเป็นห้องนอนใช่ไหมเล่าตรงหน้าคุณมันเป็นอะไร
ค่ะ ก็ตรงนั้นค่ะที่โล่งวาง
โล่งอ่ะโล่งโล่งแล้วขวามือเป็นอะไร
ขวามือก็
คุณไปคุณนึกภาพคุณยืนอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยซ้ายมือคือห้องนอน
ใช่
ขวามือข้างหน้าคือที่โล่งๆ
ใช่
ไอ้ตรงหน้าคือที่โล่งๆขวามือคือที่โล่งๆมีหลังคาไหม
ใช่ มีหลังคา
แล้วตรงนั้นมันกว้างสักแค่น้อยมากน้อยแค่ไหน
สองเมตรเองห้องห้องบ้านเล็ก
โอเคอ่ะอันนี้อ่ะ
ตอบตอบรู้ เสียงเริ่มสั่นเสียงสองเมตรเอง บ้านเล็ก
ๆแล้วทีนี้
อ่ะตื่นมาตอนตีสองประตูประตูเปิด
ประตูปิด
ประตูเปิดหรือประตูปิด
ๆประตูปิด ตื่นมาตอนตีสองตอนแรกบอกสว่างโล่ประตูหายไปแล้วตอนนี้ประตูปิด
ประตูห้องนอนปิดสิคะเพราะเราเข้านอนแล้วเรา
ประตูห้องนอนปิดอ่ะแล้วไงต่อ
ใช่
แล้วแล้วแล้วคุณตอนที่คุณว่าตีสองคุณเห็นอะไร
มันสว่างโล่ง
มันสว่างอะไรสว่างไฟ
ประตูประตูห้องนอนเนี่ยแหละสว่าง
ประตูมันสว่างยังไงเราไม่เข้าใจ
สว่างจ้าเหมือนแบบแสงนีออนเนี่ยค่ะนีออนขาวๆ
ไม่ประตูสว่างหรือว่าประตูเปิดแล้วสว่าง
ไม่เปิดประตูไม่เปิดประตูปิดอยู่
ประตูเห็นประตูปิดด้วยเห็นประตูปิดด้วย
ดิฉันปิดกับมือ
ไม่ใช่คุณเห็นประตูปิดหรือเปล่า
คือแสง
ไม่เดี๋ยวจะแยกให้ถูกนะคุณเห็นประตูปิดแล้วมันเป็นจอสว่างหรือคุณเห็นจอสว่างแล้วประตูมันไม่ได้ปิด
เราไม่เห็นประตูเลยนะ
อ่าเราไม่เห็นประตูแสดงว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะช้าตอนนั้นแสดงว่าไม่รู้ว่าประตูเปิดหรือประตูปิดใช่ไหม
ใช่แต่สว่างจ้า
อ่าสว่างจ้ามันก็เป็นไปได้ถ้าประตูมันเปิดมันก็สว่างจ้า
ไม่ใช่จ้าเป็นนีออนเลยค่ะ
การ จะจ้าเป็นนีออนหรือไม่เป็นนีออนเลยไม่สำคัญเพราะว่ามันอาจจะมีแสงจากบ้านอื่นเข้ามาตรงนั้นได้แต่ว่าประเด็น
ไม่มีค่ะข้างหลังเป็นทุ่งนาไม่มีบ้านคน
ไม่ไม่ ข้างหลังมันทุ่งนาไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าคุณเดี๋ยวคุณนอนเนี่ยคุณนอนเอาหน้าหันไปทางประตูหรือว่ายังไง
ใช่ไม่มีบ้าน ใช่นอนเพราะห้องมันเล็กมาก
ปลายตี มันปลายปลายปลายตีนคุณนี่จะ
ปลายเท้าอยู่ตรงประตูเหนือประตูนิดนึงประมาณเมตรเศษๆเอง
ห่างจากประตูกี่เมตร จากประตูปลายตีนคุณห่างจากประตู
<laughs> ผมขอผมขอตั้งสติก่อนผมขอตั้งสติก่อน คือเอ้ผมผมไม่ไหวกับความเด้งสู้ชิบหายของเขา เป็นคนเด้งสู้ เออนะ โอ้
ใช่ประมาณเมตรเศษ
เอางี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันจะมาตรงนั้นตกลงเนี่ยคุณไม่ได้เห็นประตูใช่ไหม
ไม่เห็นประตูก็แสงมันสว่าง
ไม่คุณเห็นแสงใช่ไหมเป็นแสงอะไร
ใช่ แสงสีนีออน
นีออนเลยคืนนั้นเป็นเดือนมืดหรือเดือนหงาย
เป็นโครงละ
ไม่เดือนมืดหรือเดือนหงาย
เดือนไม่รู้เดือน
อ่าเดือนเดือนเดือนมืดหรือเดือนหงายนี่ไม่รู้ใช่ไหม
แต่ว่า แต่เราเห็นเห็นเป็นโครงร่างของผู้ชายไม่ใช่โครงผู้หญิงแน่นอนเพราะโครงใหญ่มากสูง
ไม่ไม่ยังไม่ต้องไปโครงแคงอะไรก็คุณเห็นเป็นแสงไฟจะมีโครงอะไรหรอเหรอ
มัน
เอาเดี๋ยวคุณคุณบอกคุณเห็นแสงไฟเหมือนนีออนแล้วโครงมันอยู่ตรงไหน
โครงเนี่ยอยู่ในแสงนั้น
โครงอยู่ในแสง
เขามีขอบ
อ๋อก็คือ เป็นบานประตู สมมุติว่าอันเนี้ย อันนี้คุณนึกภาพว่าอันนี้เป็นบานประตู แล้วก็แสงอะสว่างออกมาแต่ว่าแบบเห็นแบบเป็นเงาเป็นแบบว่าเงาผู้ชายสีดำๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรูปร่างร่างของของผู้ชาย
อ๋อของผู้ชาย
รูปร่างมันไม่ใช่ผู้หญิง
ยังยังไม่ต้องผู้ชายผู้หญิงยังไม่ต้องผู้ชายผู้หญิงตกลงตกลงที่ช่องที่ช่องฟังดิ
เออ ผ่ากระดูก
ที่ช่องประตูเนี่ยที่เห็นเป็นแสงอ่ะ
ใช่
มีเงาของคนอยู่
ใช่
พูดว่าเป็นเงาของคนได้ไหม
มันไม่ใช่คน
ไม่เป็นเงาไหมหรือมันเป็นหรือมันเป็นอะไรที่มันเรืองแสงเอาให้แน่
มันเป็นเรืองแสงแสงออกมาด้วยแสงออกจากตัว
มันเป็นเรืองแสงนะ เออมันแสงออกจากมาจากตัวนะอ่ะตอนนั้นตอนนั้นตื่นแล้ว
ใช่ ตื่นแล้วแต่ยกขึ้น
โอเคไม่เป็นไรลุกไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอ่ะคราวนี้นั่งดูอยู่นะไม่นะเดี๋ยวช้าๆ
นอน นอนอาจารย์
ไม่นอนดู
นอนดูเขาอยู่
อ่ะนอนดูนี่นอนดูอยู่เนี่ยดูอยู่นานไหม
เหมือนกับเขาสะกดเรา
ไม่เป็นไรจะสะกดเหมือนนอนดูอยู่นานไหม
มองเขาอยู่
เออถามถามว่านอนดูอยู่นานไหม
นอนดูหนูนานอาจารย์ไม่เกินห้านาทีอ่ะ
เดี๋ยวนานนี่ไม่เกินห้านาทีหรือ
คิดว่าประมาณ
ประมาณห้าแล้วแล้ว
สามนาทีได้
อ่ะสามคิดว่าสามนาทีอีกนะอ่ะโอเคนับหนึ่งถึงยี่สิบว่างงั้นเถอะ
คิดว่า เขาก็มองเรา
อ่ะเขาก็มองเราอ่ะอ่ะตอนนี้เห็นเห็นหน้าเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
มันมอง คือหัวเขาเนี่ยก้มลงมามอง
ไม่เห็นหน้าเลยป่ะ
ไม่เห็นหน้า
อ่ะไม่เห็นหน้าแล้วรู้ไงว่าเขามองเราล่ะเห็น
ก็เขามอง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นลูกตาเขาไหม
ไม่มีลูกตานะอาจารย์
อ่ะแล้วรู้ไงเขามองเรา
ก็มันหัวมันตรงแล้วมันหันมาทาง
เขาจะไม่ไม่เขาเราไม่เห็นหน้าเขาใช่ไหม
ใช่แต่เขาหันมา
เดี๋ยวช้าๆช้าๆตกลงเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้านะ
ใส
ไม่อ่าใสสว่างไม่เห็นหน้าแล้วทำไมรู้ได้ว่าเขามองเรา
ว่ะ ก็เขามองตรงๆไง
ไม่มองยังไงมันต้องมีโครงหน้ามีหัว
ก็โค้งหัว
หัวมันต้องกระดุกกระดิกดิ
หันมามอง
ไม่หัวมันต้องกระดุกกระดิกดิ
ก็โค้งเขาก็ไม่รู้เขา
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไม่เห็นหน้าเรารู้ได้ไงว่าหันหน้ามาหาเราอ่ะ
มันเป็นรูปหัวไงรูปหูแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ตรงอยู่ตรงนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ตกลงว่าแล้วเอาถ้าถ้าเกิดเขาหันหน้ามาจริงก่อนนะไม่เป็นไรเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วเขาก็ก้มมองเจ๊
เออ ก้มก้มมองก้มมองใคร
มองเจ๊ที่ดิฉันให้เขานอนเป็นเพื่อน
เออเจ๊นะครับอายุเท่าไหร่เจ๊เขาอายุเท่าไหร่
นอนเป็นเพื่อน เจ๊เขาอายุมากแล้วประมาณตอนนั้น
ก็โกมองเจ๊ได้ไง เจ๊นอนอยู่ชั้นล่างไม่เหรอตอนแรกอะ
แกคงประมาณห้าสิบ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีไหนเนี่ย
หลายปีตอนนั้นดิฉันยังสาวๆอยู่
โอ้โหเอ้ยผมก็นึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานสาวๆในสมัยนั้นมันกี่ปีไม่เรื่องมันกี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วไม่ ประมาณ ยี่สิบ
โอ้โหไปโถเอ้ยไม่เอาอย่างนี้มาคุยมันมันเรื่องเก่ามากผมนึกว่าเพิ่งเกิดจะได้ถามละเอียดว่าอยู่แถวไหนยังไงโอ้ถ้าเรื่อง
เรื่องเกิดยี่สิบปี มึงจำละเอียดเกินยี่สิบปีผม ผมอายุสิบสี่ตอนมสองผมยังจำเรื่องไม่ละเอียดขนาดนี้เลย
รู้ไปแล้ว
โอ้ยโอ้อย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้มันเก่าเกินเก่าเกินเก่าเกินโอ้ยผมก็นึกว่าอุตส่าห์คุยเป็นตุเป็นตะผมนึกว่าเรื่องเกิดวันสองวันนี้
คืออะไรไง
ไม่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 ผมผมไม่คุยต่อแล้วผมไม่คุยต่อแล้วผมนึกว่าเรื่องเกิดวันสองวันโอ้โหนี่เอาเรื่องตั้งแต่สามสิบปีมาเล่าให้ฟังงี้ตอนนั้นยังตอนนั้นยัง
คนอื่นเขายังถามได้ตอนเขาเป็นหนุ่มๆเด็กๆเขายังถามอาจารย์ได้เลย
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเก่าเกินอ่าโอเคอ่าไปเดี๋ยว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 แล้ว
เราเพิ่งอายุหกขวบเจ็ดขวบเราเพิ่ง
อ่าโอเคโอเคโอเคแล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่
กว่า เราอายุยี่สิบกว่าแล้ว
มีผัวยังตอนนั้น
ยัง
มีลูกยัง
ยัง
มีแฟนยัง
ยัง
จบอะไรมาตอนนั้นเรียนอะไร
เราทำงาน
ทำจบอะไรมาล่ะ
เราจบอะไรดีอ่ะ
อ่าไม่รู้
<laughs> จบอะไรดี ไอ้ผมนึกว่าตอนยี่สิบกว่าผมยังจำรายละเอียดไม่ได้เลยยี่สิบกว่าเมื่อตอนไหนวะทำอะไรอยู่
เราไม่มีเบี้ยหวัดไปเรียนแล้วพ่อแม่เราตายอ่ะ
อ่าแล้วแล้วตกลงเรียนอะไรล่ะ
เราเรียนตัดเสื้อ
อ๋อเป็นเป็นช่างตัดเสื้ออยู่
เออ
ตอนนั้นก็เป็นช่างตัดเสื้อ
เราเป็นช่างตัดเสื้อ
เออโอเคอ่ะแล้วงั้นตอบอย่างนี้
เจ๊เก็บตังค์อย่างเดียว
โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาดูเราอยู่นานไหม
ประมาณสองสามนาที
แล้วเขาดูไปที่เจ๊ทำไม
เขามองไปที่เจ๊ด้วยเพราะเจ๊นอนเป็นเพื่อนเรา
เออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เอาตอนแรกบอกว่าเจ๊นอนชั้นล่างตอนนี้บอกเจ๊นอนเป็นเพื่อนเรา
เออแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
เอาไปตกลงคือเกิดขึ้นประมาณสักห้านาที
ประมาณ
แล้วก็แสงก็หายไป
ไม่เกินห้านาที
แสงก็หายไป
ใช่
แล้วประตูนั้นยังอยู่ไหม
ประตูก็อยู่เหมือนเดิมปิดอยู่
ประตูยังปิดอยู่แสงก็หายไป
ใช่
แล้วตื่นเช้ามาก็จบ
เช้าขึ้นมา
เออ
อยู่อยู่บ้านนั้นประมาณหกเดือนขโมยขึ้นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องอื่นไม่เอาตกลงแล้วคราวนี้คำถามคือ
คำถามคือจะถามอาจารย์ว่าคืออะไรเพราะเราไม่รู้
อ่าตอบเลย ไม่รู้เหมือนกัน
อุตส่าห์ทนปวดหัวกับอาจารย์สิบกว่านาทีนึกว่าจะได้คำตอบดีๆ โอ้ โอ้ เข้าไปดูไหนดู ไหนเล่นเกมผีอยู่
รัสเซีย นะฮะที่มาอาสา อยู่เป็น พ่อบ้านแม่บ้านของบ้านนี้นะครับซึ่งมันมีบันทึกของแม่บ้านอยู่ที่เราเห็นกัน
โอเคพอละ โอ้ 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 โหไม่ไหวผมเหนื่อยเลยวะ ผมเหนื่อยเลยวะ เดี๋ยวนี้อาจารย์วีระเขายังเขายังทำแนวนี้อยู่ป่ะฮะ อาจารย์วีระเขายังแบบว่าเขายังทำอยู่เหรอ ยังทำอยู่ เขาทำอยู่ที่ไหนอะ เป็นแบบ ช่อง YouTube หรือว่า เป็นรายการวิทยุครับ เขาไปทำ economic การเงินแล้ว อ๋อ ไปสายวิเคราะห์การเมืองเป็นส่วนใหญ่ <laughs> เออ โหน่าเสียดายอะ <coughs> แกเป็นกรรมาธิการในสภาด้วยครับ อืม เขาเน้นชกฝ่ายการเมืองเป็นหลักครับ อ๋อ ไปอยู่ในสภาแล้ว